กระจกเงา ฉันซื้อกระจกเก่าจากร้านขายของเก่า เจ้าของร้านบอกว่ามันมาจากคฤหาสน์โบราณที่ถูกทิ้งร้าง ราคาถูกมากเลยซื้อมาแขวนในห้องนอน กระจกใส สวยงาม แต่มีรอยแตกเล็กๆ ตรงมุมบนขวา วันแรกๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่แล้วฉันก็เริ่มสังเกตเห็นบางสิ่ง ในกระจกฉันเห็นห้องของฉัน แต่มันไม่เหมือนของจริง ห้องในกระจกมืดกว่า เงาทุกอย่างเข้มขึ้น และมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในมุมที่มองไม่เห็น คืนหนึ่ง ฉันตื่นมาตอนกลางคืน และเห็นใครคนหนึ่งยืนอยู่ในกระจก แต่ในห้องจริงไม่มีใครเลย คนในกระจกมองมาที่ฉัน ใบหน้าซีดขาว ตาดำวาว เขายิ้มให้ฉัน แต่เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น ฉันลุกไปดูกระจกใกล้ๆ คนในกระจกเดินตามฉัน เขาทำทุกอย่างเหมือนฉัน แต่ช้ากว่าเสมอ เมื่อฉันยกมือขึ้น เขาก็ยกมือขึ้น แต่ช้าไป2-3 วินาที เหมือนเป็นเงาที่มีชีวิตแยกจากตัวจริง วันต่อมาฉันสังเกตเห็นว่าหน้าตาของคนในกระจกเปลี่ยนไป ใบหน้าซีดขึ้น ตาบุ๋มลึกลงไป และที่น่ากลัวที่สุดคือแผลใหม่ปรากฏขึ้นทุกวัน แผลที่คอ แผลที่แขน แผลที่ใบหน้า เลือดสดยังไหลอยู่ แล้วฉันก็เริ่มพบแผลเดียวกันบนตัวเอง แผลเล็กๆ ตรงที่เดียวกับคนในกระจก เลือดไหลจริงๆ เจ็บจริงๆ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันมาได้อย่างไร ฉันไม่ได้ทำร้ายตัวเอง คืนนี้ฉันเห็นคนในกระจกถือมีดขึ้นมา มีดปลายแหลม เขายิ้มและเริ่มเฉือนที่แขนตัวเอง เลือดไหลลงมา และฉันรู้สึกเจ็บที่แขนเหมือนกัน เมื่อฉันดูมีแผลใหม่ปรากฏขึ้น แผลลึกเลือดสดไหลออกมา คนในกระจกหัวเราะ เสียงหัวเราะไม่มีความสุข เป็นเสียงหัวเราะของคนบ้า เขาเอามีดขูดที่ใบหน้าตัวเอง และฉันรู้สึกเจ็บปวดที่หน้าผากทันที ฉันจะต้องทำลายกระจกนี้ก่อนที่มันจะฆ่าฉัน